แมววิเชียรมาศเป็นแมวสายพันธุ์ไทยแท้ที่มีลักษณะเด่นก็คือมีสีน้ำตาล 9 แต้ม ที่หูสองข้าง เท้าหน้าสองข้าง เท้าหลังสองข้าง จมูกหนึ่ง หางหนึ่ง และที่อวัยวะเพศอีกหนึ่งค่ะ แมววิเชียรมาศเมื่อแรกเกิดหรือช่วงแมวเด็กจะมีสีขาว แต่พอโตขึ้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีครีม มีตาสีฟ้า และแมวสายพันธุ์นี้เองค่ะ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้แก่กงสุลอังกฤษเมื่อปี 2427 และชนะการประกวดแมวที่กรุงลอนดอน ทำให้แมววิเชียรมาศเป็นที่รู้จักในภาษาอังกฤษว่า Siamese Cat หรือแมวของเมืองสยามค่ะ คุณสุพัฒน์เกศสุวรรณเจ้าของฟาร์มแมวไทยที่เขตหนองแขมกรุงเทพเล่าค่ะว่า เมื่อก่อนเคยเลี้ยงแมวเปอร์เซีย แต่เนื่องจากขนเยอะขนร่วง จึงเปลี่ยนมาเลี้ยงแมวไทยที่มีขนสั้นเลี้ยงง่าย อีกทั้งยังต้องการอนุรักษ์สายพันธุ์แมวไว้ด้วยค่ะ
แมวไทยนะฮะมันจะเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายแล้วก็ขนก็ไม่ร่วง หนึ่งสอง เขาจะคอยเขาเคลียร์มันจะไม่เหมือนพวกแมวต่างประเทศ แมวต่างประเทศเนี่ยมันจะไม่ยุ่ง เวลาเราเลี้ยงอิ่มแล้วก็จบแต่แมวไทยเนี่ยมันสัญชาตญาณก็คือความซื่อสัตย์ ความน่ารักอ่อนโยนแล้วก็ รักกับเด็ก ขี้เล่น
คุณสุพัฒน์บอกว่าแมวพันธุ์วิเชียรมาศเป็นแมวที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่ฟาร์มแห่งนี้นอกจากวิเชียรมาศแล้วก็ยังมีแมวไทยอีก 4 สายพันธุ์ ได้แก่สุภลักษณ์ โคราช ขาวมณี และโกนจา ซึ่งแมวสายพันธุ์โกนจาเป็นแมวที่มีสีดำปลอดทั้งตัว มีในตาสีเหลืองดอกบวบ หางเรียวยาว ใครที่ชื่นชอบแมวไทยอีก 3 สายพันธุ์ที่เหลือ รวมทั้งราคาซื้อขาย มาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์ สวัสดิ์กว้าน รายงาน